โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้โหไอโดครับไอโดเอากินหน้าบ้านเลยเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห กินทีเผลอครับ กบกบฏครับผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่ คนเดียว กบกบฏครับ ติด ครับ เดี๋ยวนะครับ ปลาขึ้นก่อนนะครับ คนเดียวนะครับเลย นะครับแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่า ก๊อบก๊อบก๊อบ ลมก็แรงแรงวันนี้ ขีดตา อาปากจี ใจเย็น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  ครับผม กบกบฏครับ Owen-Z ครับผม2 โลครับ ครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกบกบฏครับ